ำลังต้อนรับนายกนะเดี๋ยวนายกจะมาแล้ว นายกน่าจะไป เดินทางย้อนกลับมาอีกประมาณสักไม่ถึง10 โล อำเภอสีคิ้วจากจุดเกิดเหตุ ไม่ห่างกันเท่าไหร่ สถานการณ์ เยอะมาก นายกจะเดินทางมาจุดนี้เป็นจุดแรกแล้วก็จะเดินทางไปเยี่ยมผู้ รับบาดเจ็บผู้ได้รับบาดเจ็บที่ โรงพยาบาลสีคิ้วประมาณนั้น
ขออนุญาตนะครับ ถนนนะครับขออนุญาตได้เคลียร์พื้นที่ให้นิดนึงนะครับ
ฝรั่ง ฝรั่งมาทำข่าวต้องมาทำอะไร
โอ้มาถ่ายอะไรประเทศ ให้สัมภาษณ์
สื่อนอกเลยเหรอ สื่อนอกมาเลยเหรอ
โอ้นี่ได้ซื้อโนยางไว้
โอ้ทำไมเร็วจังสงสัยเขาประจำอยู่ประเทศไทย
ไว้นะ
ฝุ่น สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอสีคิ้วตำบลสีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาที่มีข่าวเมื่อเช้าที่ว่าเครน หล่นใส่รถไฟ ตอนนี้กำลังรอต้อนรับนายกนายกกำลังจะมาแล้ว <coughs> ตอนนี้ขบวนนายกจะมาแล้วนะคะ เอ้ยมาแล้วนะ
ถ้าหาไม่เจอโทรมานะ
<coughs> นายกขึ้นฮอมาเมื่อกี้นี้ไปลงที่สีคิ้ว แล้วก็ขึ้นรถย้อนกลับมาที่นี่ แล้วก็จะกลับไปเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลสีคิ้วต่อ นะจ๊ะ สื่อต่างชาติมา อุ๊ยเหยียบขอโทษจ้ะ <laughs> สวัสดีค่ะพบกับช่องรัชนีชาแนลนะคะแล้วก็ช่องพี่อ๋อลูกอีสานตอนนี้นายกเดินทางถึงแล้ว อ๋อ